สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมเอกนะครับ กับเกม Ghost Recon Breakpoint วันนี้ผมจะแนะนำเกี่ยวกับการใช้จอย controller เล่นนะครับ สำหรับคนที่เล่นบน PlayStation นะครับ แล้วก็เครื่องเล่นแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ หรือว่าจะเป็นคนเล่นบน PC แต่ว่าใช้จอยเล่นนะครับ ก่อนอื่นเลยให้เราเข้าไปตั้งค่านะครับ เข้ามาดูที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็มาหัวข้อตรงนี้นะครับ มาบรรทัดที่2นะครับ รูปแบบ controller ในนี้จะมี บอกเกี่ยวกับรายละเอียดของ ปุ่มต่างๆนะครับ ที่อยู่บนจอยของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นเกม แพลตฟอร์มไหนนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้บอกอยู่ ส่วน จอยที่ผมใช้เล่นวันนี้มันเป็นจอย Xbox นะครับ เป็นจอยของ Xbox ลักษณะมันก็จะคล้ายๆกันกับ PlayStation นะครับ ปุ่มจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันเท่าที่ผมดูมานะ ก็วิธีการใช้งานนะครับ ถ้าเป็นของ Xbox มันจะอยู่ตำแหน่งของปุ่ม LT นะครับ ถ้าเป็น PlayStation น่าจะอยู่ปุ่ม L2 นะครับ อยู่ปุ่ม L2 ทีนี้ลักษณะการใช้งานนะครับ ก็ ปกติถ้าเรากดเล็งแบบเรากดจมเลย มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะไม่กลั้นหายใจ นะครับ วิธี คือให้เรากดลงไปนะครับ เบาๆ ประมาณสัก 30-40% นะครับ ของปุ่ม มันก็จะเป็นการกลั้นหายใจนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกครั้งนะครับ ค่อยๆกดลงไปนะครับ ไม่ต้องกดจมนะครับ ถ้ากดจมเมื่อไหร่มันจะเป็นการยกเลิกการหายใจทันทีเลยนะครับ แล้วก็ประมาณสัก ครึ่งหนึ่งของปุ่มก็ได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเซต จอยนะครับ ดูตำแหน่งว่าจอยมันเซตค่าไว้ตำแหน่งไหนนะครับ ส่วน คนไหนที่ต้องการจะ มาเซต เองนะครับ ต้องการเปลี่ยนตำแหน่งของปุ่ม ก็เข้ามาที่หัวข้อเดิมนะครับ แล้วก็ปรับแต่ง controller นะครับ อันนี้จะมีให้เราเลือกมากมายนะครับ ว่าเราจะต้องการไว้ตำแหน่งไหนของปุ่มนะครับ อันนี้ก็เลือกเอาเลย การปรับแต่งก็สามารถปรับแต่งได้ ไม่ว่าจะเป็นการ control เรื่องตัวละครนะครับ แล้วก็ยานพาหนะต่างๆ แล้วก็การถ่ายรูปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ แนะนำวิธีการกลั้นหายใจนะครับ การใช้จอย controller ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงสงสัยมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์สอบถามกันไว้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ